ดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
โอ้ยห่างพักก็มีโอนว่ามันนั้นแห้งแท้
ซื้อขี้มูกก่อน เอ้ยขนาดคนยังไม่ลดเลย
เป็นยังไงบ้าง ใครมีเฮ สาวปานน่าจะเฮไหม
สาวปานอะเฮ
เห็นเจ้ยบอกว่า
แอดเบนนะเฮ
กกตูมเฮลั่น
ใช่โอ
ไม่เหลือกกตู้มน่ะ
กกตูมเฮลั่น
ไปอยู่แต่พอดีมันอันนั่นก็เลยอันนั่นออกมากับแอดเบน
อืม
อ๋อแล้วไม่ได้เฮกับเขาซะบอก
มันเต็ม
หรือได้อยู่
มันเต็ม
มันเต็ม
โอ้
อืม
ได้ไปนั่งเฉยๆกกตูมเนี่ยเฮลั่นเลยแล้ว
อืม อืมแม่น
ใช่วันนี้
เฮจนไม่รู้จะเฮยังไงเฮ้ยอายุคุณยายที่เสียอายุเท่าไหร่
เออเจ้ย บอก
ได้ดูไหม
ฉันไม่รู้ฉันไม่ดูเขาไม่ติดป้าย
บ่ บ่ บ่
เขาไม่ติดป้ายอ่ะ
เอาเขาไม่ได้ติดเหรอ
บ่
เออไม่เห็นอ่ะ
ฉันก็ว่าฉันไม่เห็นนะฉันก็เลยมาถามเธอ
แปลกมากนะ ปกติแล้วก็เนาะเขาก็เห็นอายุ
อืม
อืม
ซื่อเนาะ
อืม
ก็หาดูอยู่นะไม่เห็น
โอ้เขา
บ่
เอาเขาถืออายุอันใหญ่นั่นบ่
ไม่
อืม
วันครู
อ๋อ
วันครูว่าที่
วันครูวันที่16
วันที่16ไง 16
อืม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 
ใช่
ธันวาคม
ใช่
16มกราเนาะก็เป็นวันครูของทุกปี
อืมอืม
ใช่
อืม
หาซื้อลอตเตอรี่ไปก็มีแต่60ไม่มี61
อืม
วาสนาอีเผิงตั้งใจจะซื้อ61นะ
วาสนาอีเพิ่ง
เออ
โอ้โห
อย่าเพิ่งพูดเลยเป็นแห้วจันเนี้ยเศร้า
เออ
อันนี้ก็
เลย
ใช่ไหม
67 67อยู่เลยนะ
เฮ้ย
67
<coughs> เลข7ก็เป็นเลข 1 BM บอก79ก็
โดนหางกินเรียบ
ไม่ซื้อ
โอ้
วาสนาบ้านเลขที่โอ้ยนายช่างเรา
อื ม
อืมบ้านเลขที่นายช่างออกอีกแล้ว
อืม
อะไรที่นายช่างแล้วอ๋อดูเนาะ
อืม
อะไรไม่รู้
อืม
ที่นู่นก็67ที่นี่ก็79
นั่นแหละ
อืม
เออมันอันเดียวกันนั่นแหละ
เนอะ
นั่นแหละ
เลยวะ
อืม
ได้ข่าวว่าเสือมาบ้านไร่ภูหลวงนะ
ฮะเหรอ
เสือ
เสือพี่สมร ว่า
อ๋อเหรอ
เสือกับพี่
เราจะไป
เอ้า
สมร
ทักทายกันอยู่
เหรอมากลับมาอีก
กลับมา
ก็อยู่ที่บ้านไร่ตอนเนี้ย
จ้ะ
อืม
ก็เลยว่าจะไปทักทายเขาหน่อยแต่
เห็นว่ามา
บอก
ว่า
เขามาถึงแล้วยังอ่ะ
ก็มาลุ้นรางวัล
มาลุ้นจะไม่มีแรงไปทักทายน่ะหน้าจอยเลย
ไม่อยากไปเลย
อืม
อืมเศร้า
โอ้ ไม่แน่แล้วเนาะเสือกับยายหมอนอาจจะโชคดี
ว่า
อืม
เนาะเออ
อืม
ไม่ใช่เขาเฮกันแล้วเหรอตอนนี้
อืม
อืมเขาก็เฮแล้ว
อืม
เออ แต่เศร้าจริงๆนะ
ใช่
วันนี้ไม่รู้เป็นไร วันนี้เศร้าเลยวันนี้
โอ้ค่อยว่าเจ้ยบอกว่าโหตุมเฮลั่นเฮ้ยสงสัยสะพานมันเรา
ฮัลโหล
อ๋อ
บอกค่อยว่า
อ๋อ
มันไอ้นั่นถ้าไม่นั่นก็ไม่เหลือ
เฮลั่น อืม แต่คือจะแปลกตรงที่ว่า เราไปด้วยกันนะ
อืม
คือ
อืม
สาวปานก็ไปหาซื้อมาใบมาได้ใบหนึ่ง 61
เออเออเออ
อืม
ส่วนไอ้เบนซ์นี่คือชอบสุดคือ91
นั่นแหละ
มันจะผิดกันตรงนี้
ชอบเลขเก้า
มันน่าจะได้เป็น 91น่าจะอยากให้เป็น 91
ใช่ จริงๆมันถ้า 91นะก็คือเขาจะเฮกันทั้งประเทศไง
ใช่
แต่เขา
919เนี่ยโอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วอืม
หรือไม่ก็799นะคะก็ยังมีลุ้นเพราะว่า
ฉันก็ไม่ถูกสิ
แอดยังก็ซื้อ66กับ99
อืม
เออ
กลัวมันกลับหัว
อืม
ใช่
อืม
แบบ โคตรงงกับ79นี่แหละ อืม สรุปก็เฮงสุดในปีนี้คงจะเป็นบ้านเลขที่ของนายช่าง
เออ
ใช่
กับคุณนายแปงผัก
ใช่
อืม
บ้านเลขที่นายช่างดิไม่ออกที่นี่ก็ออกที่
ใช่
อืม
นู่น
ใช่ไม่ที่นู่นก็ที่
ออกที่นู่นที่นี่โอ
ใช่
นี่ที่นี่หรือก็ที่นู่นเออ
้อืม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  อ่ะทางปีซื้อหมุนเวียนกันนี่แหละ FC เอ้ย
ใช่เนาะ
ใช่
สรุปคือ
<laughs> ไม่ต้องไปซื้ออะไรอ่ะ
ยานหายนะเออ
อืม
จริงนะ
ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก
ซื้อสลับไปสลับมาเลยสองบ้านเลขที่นี่แหละ
อืม
นั่นแหละ
เฮงจริง
แล้วทางนู้นเขาเฮกันไหมเนาะ
ๆไม่รู้เลยยังไม่ดูคลิป
<laughs>
แต่เขาก็จะผิดหวังตรงที่มันเป็น67นั่นแหละ
อื
ถ้ามันเป็น
อืม
ม
79นะมันก็จะเฮกันนะ
อืม
ใช่
เศร้าเลย
แม่พี่ละมานไหม
โอ้ยบ่ได้หมานน้ำไผดอก
ไม่ซื้อ ดีแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าเห็นหยังคอยซื้อเจ้าสิบ่ถือ
แมน
อืม
อืมมัน
อืม
อย่าซื้อเลย
สิออกอยู่ก็มันสิวิทย์จากหูมันล่ะเขาไปซื้อนะมันก็สิเข้ากลับไปหูไปคือเก่า
อืม
เขาก็เลยบ่ซื้อยันมือบ่แห้ง
อืม
อีหลีใดเฮ้ยดวงบ่มีใด่
ใช
อืม
เบนก็ว่าดวงไม่มีแล้วพอเลิกเถอะ
อืม
อืม
เออเมื่อวานนี้ได้ยินใครเนาะพูด บอกว่า
คนจะเบาแล้วล่ะ
เพื่อนๆน่ะเวลาซื้ออะเออป้าแยง
อืม
เออคุณหมอเพิ่นน่ะหมานตลอด
เออ
พอเราไปซื้อนำรถคุณหมอก็ห้อยบ่ถูก
ไม่เห็นจะถูก เออเออมันก็จริง
แม่น
ย่านมันเป็นแบบนั้นน่ะนะ
เนาะ
อืม
อืม
<laughs> กลัวไปดึงโชคเขาลงอ่ะอืม
ใช่
อืม
ก็เลยอ่ะ ดวงไม่มีด้านนี้
ใช่เนาะ
อือฮึ
โอเคนะคะ
เออเป็นแบบอืม
อืม
เหนื่อย
เราออกไปดูสองสาวไหมสองหนุ่ม
คิดถึงแอดมินไหมนี่แอดมินน้อยไปโรงเรียนแล้วเนี่ย
ฮะ โอ
เห็นไป้เล่นโรงเรียนกับเขาแล้ว
อ่
ใช
หู
า
่
มีความสุขมากเลยยิ้มแป้นเลยคุณนาย
ไปแล้วโอ้ยเขายิ่งอยากไปโรงเรียนอยู่
เนาะ
อืม
นั่นแหละถูกใจเขา
<laughs> นางยิ่งอยากไปตั้งแต่อยู่นี่แล้ว
เนาะ
อืม
<laughs> ช่วงที่อยู่นี่ก็พาไปเล่นโรงเรียนวัด
อืม
อืม ไปเล่นกับพี่หยอง
อืม พี่หยอง
มาเล่นกับพี่หยองเพื่อนว่า
อืม
จ้ะ
เบนว่าเบนต้องเอา BM นะไปฝึกบ้างแล้วนะ
ใช่เอาไปฝึกเลย
โอ้รับรองบีเอ็มไปก็ไม่อยากกลับ
นั่นแหละติด
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบ
โรงเรียน
ขนาดมาบ้านสาวปานนะอย่าเพิ่งกลับ
พูดไง
นั่นแหละเล่นก่อน
เล่นก่อน อืม
เล่นก่อน
ใช่
ไม่ ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวต้องฝึกละพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อืม
โอ้ใครจะเสริมสวยเนี่ย
เสริมสวยอะไรไม่ขากล้อง
บอแมน ขากล้อง
เหรอนึกว่าเครื่องหนีบ
เออ โอ้ย
โอ้ ตา ฉันนึกว่าเครื่องหนีบผม
เอาขากล้องเพิ่มอีกเหรอ
ขากล้องเพิ่มมันหักขานั่นนะ
อ๋
อ๋อขาเดิมหัก
อืมขาเดิม
อ
เลยซื้อขาใหม่
หัก นั่นแหละ
อืม
อืม
ฉันเห็นแต่อันนี้ฉันนึกว่าอันที่หนีบผม โอ
อืม
อืม
้ย
<laughs> เหมือนบ่
เออแต่รุ่นใหม่แล้วตัวนี้เนาะ
จ้ะ
อืม
นั่นแหละ
อืม
สองหัว
เธอสั่งมาเหรอ
จ้ะ
เอ้า
สั่งมา
มันเข้าแล้ว ส่องดูก่อน
แม่ก็มาแล้วนะคะ
เพลงไหมวันนี้ประวานน่ะ
มาจากซ่อนนะ
ไม่เฮงเท่าไหร่
ไม่เฮงกับเขาไหมวันนี้อ่ะ
ไม่เฮงหรอก
ไม่เฮงเหรอ ปลาโคงลานละพัน
คลองก็ใหญ่วะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยนักเติบบ่เฮ้ย
ตัวใหญ่เลยได้หนักเติบได้หนักเลยนะ
โอ้ ต้องเอากระมังมาที่
เออเอากระมังมาเทดู
มันดูลูกมันแล้วมันหมดบคือเท่าไหร่นะ กล้วยกะทิเอ้ย
โหหายแล้วบ่
กล้วยกะทิมันจะลูกใหญ่นะ
โอ้โหมีทั้งปลาข้อ
มันบินไม่งาม
เออก็งามเท่านี้อยู่เฮ้ย
ถ้าอยู่หลังบ้านโอ้ย
ถ้าเป็นเปลือกบางเราธรรมดาเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะนี่เท่านี้อ่ะ
ไม่พี่อยู่หลังบ้านอ่ะอุ้ย
โอเค
บอกแห้งใหญ่บอก
เออให้ง่าย
โอ้
หายแล้ว
อ้า
พอดีแหละได้กินไอ้ตัวเล็ก
ว เออก็ได้อยู่เด้
มันซ้ำนี่เลยล่ะ ส่วนแม่
นะ
น้ำไปรดน้ำยางด้วย
โอ้ยดูเทๆไปหดน้ำยาง
เออหดอย่าง
อ๋
พอจะเนี่ยไปหาหดคอยใช่ไหม
อ เออเราดุก็เราหดรถคือพอเติ้นกันเราก็ดุ
หดแล้วก็มันก็ทอดยอดได้
เออเมนอยู่เห็นดุกับเอ็ดได้ก็ดีฮะ
หาหดไม่ได้มือหลาย
คอยจะกลัวแล้ว
โอ้ยปูเนี่ย
ต้องไปตักเที่ยวอยู่
กินกับส้มตำปูเนี่ย
เกี่ยวส้มตำว้าวไปแล้ว
ไปแล้ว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 
โอ้ยสอนมาได้แล้วกันเธอได้ไหลเก็บอีดอก
เออ เสร็จหลานได้กินอ่ะเนี่ย
โอ้ อ๋อปลาช่อนนี่บ่
หลานได้กิน
ไม่รู้จะกินหรือเปล่า
เสร็จน้องพันธุ์ กระปูก็ยำนี่น้ำมันเนี่ยนะป้าป่าเด้อ
ไอ้ฮู้ฮู้ โคว่ะ
มันเลยเฮ้ยตุเก่งชื่ออัน
เฮ้ยมีแมนพิษไอใช่ป่ะกระปูนี่ล่ะ
โอ้ยมันก็จะอย่างจากใดแล้วก็ปรุงเชื่อ
ก็เลยไม่กินใช่ไหม เนาะ
มีแต่เฮ้ยไอ้น่ะกินเผื่อมันพิษแต่ละป่านเลย
เนาะแมนความหิบกิน
ก็ทำมันโทนมาละ
เนาะ เสือบอกว่าไอ100 วัน เสือบอกว่าแต่ละปีต้องไอ100 วันถ้าไม่ครบ100
อ๋อเหรอ
วันไม่หายหรอ
อ๋อ
อุ้ยถ้า100 วันก็คงไม่เอาด้วยหรอกคอยไว้นี่
โอ้โห ถ้า 100 วันก็โอ้โหไม่ไหวนะเฮ้ยเพราะว่าถ้าไอนะมันฉี่ราดด้วยเลยนะ
นั่นแหละฉันต้องรีบไปหาหมอนะ เนาะ
มันไม่ใช่ไอเฉย
ใช่ไอจนเยี่ยวหยอดไปแล้ว
ๆโอ้ เอานะคะเอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
นั่นแหละ นี่
ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะที่โชคหมานโชคหมานกันนะคะ
โหกล้วย
ไปรดน้ำยาง
ค่ะ
ต้นสอง
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็โน่นเด็กแก๊งจำปานะคะ
เอ็นน้ำงามบ่หวาน
มาแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นบอกเขากิน